สบายดี สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี ยามเช้าๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ ว่าสิได้เกี่ยวข้าวก็ฝนตกมาอีกแล้วพี่น้อง ข้าวปลาแมงก็บ่ทันได้กู้เบิดซ้ำนี่อยู่ทางข้าง ข้าวปีใหม่ก็มื้อวานนี่ก็หากระเซอะขึ้นจากน้ำเนาะพี่น้องออกหน่อเต็มอยู่ มันแช่น้ำ ฝนก็ยังบ่ทันได้หยุดพี่น้องมาอีกละ คิดว่าฝนสิหยุด คิดว่าฝนสิหยุดตกพี่น้อง ขายยังค่ะ โอ้มาพี่แน่ ไปพูดก็ได้ย่างมาทางนี้ก็ได้ อะไรพี่น้องเขาคนมาขายของปีใหม่กำลังมาเอาเงินนี่แหละพี่น้องว่าสิไปซื้อกับเขาเจ้าพอดีเขาเจ้ามา แล้วก็สิ พาพี่น้องไปอันนั้นเลยเนาะมื้อนี้ สิพาพี่น้องไป เบิ่งบ่อนที่ปีใหม่สิปลูกผักเนาะ ไปเบิ่งว่าสิปลูกดีบ่เนาะพี่น้องบ่แม่นสวนตัวเก่าเด้อพี่น้องสวนที่บ่เคยปลูกจักเทื่อเนาะอยู่บ่อนนี้ ก็ปีใหม่ก็สิไปเบิ่งหั้นแหละว่า สิปลูกดีบ่เนาะพี่น้อง โอ้หลายอีหลีพี่น้อง ผัก <laughs> ผักอื้อก็มีเขาจะหาขาย
พันพันมาที่มาเครือมาเออ
มัดเท่าไรนี่
มันหาพัน
มัดละห้าพัน มัดละสิบบาทพี่น้อง อู้สิเอาอันนี้เนาะคน
พักน้ำเหรอ
เออ เอาผักกูดผักหนึ่ง
หมอทำไมแกล้งนะ
ทำไม
เออทำไมโจทย์ไม่ไร
เออเนาะเฮ้ย บอกกินแต่อยากมากไหม
เอียง
เกลือบน
โอ้ทงเท่าไรนี่ผิด ผิดกระทงสิบบาทเนาะพี่น้องเอ้ย
สิบพัน
ทงละ เศร้าบาทพี่น้องขออภัยเด้อถุงละเศร้าบาท
แม่ก็ใหญ่น้อยใหญ่น้อยก็
เออหน่อไม้เอียงอันนี้
โจทย์ทำไมไล่
เออหน่อไม้โจดหน่อไม้ไล่เนาะพี่น้อง โอ้เท่ากับมีเนาะ
แล้วมาซื้อเครื่องนี่
นี่พี่ ขอบักพริกทงหนึ่งก็พักมัดหนึ่งเอายังอีก
บัวบ่มีหรอ
อันนี้บักบวบ สิเอาไปเอาไปใส่หยัง
โอ้ ไอ้พริกก็ไม่ได้
เมื่อคืนนี่ก็กินได้แกงเลย
เพื่อนในแกงนะ โอ้บักนินใหม่เนาะ
มัดเออตรงเท่าไหร่
ไม่ได้ยอดบักบว
ดี
อืม
แล้วที่ก็จะเอา
อยู่ในป่าเอาบ่
อันนี้ข่อยเอาพัดมาอันนี้บักพริกมัดหนึ่งกับผักมัดหนึ่ง
เก็บได้อีก เอาบอกว่าเนี่ยบอกว่าเนี่ย
อ่ะเลือกดิเลือกเอาเลย
เอาไปได้เอาไปบุกินถิ่น
แม่มาคุ้มเนาะพี่น้องว่าอย่าซื้อหลายซื้อซอยเขาเจ้าแน่
ซื้อได้ซื้อมิแต่ถิ่มซื้อซ้ำพ่อกิน
นี่ทำไมเก๊กมันไม่ได้อยู่กู
บ่ กูบ่อยาก
เอาวะแม่
เพื่อนก็มีของ
ถุงเท่าไรนี่มะเขือ
สิพัน
เขือถุงหนึ่ง
เออ
เอาเนาะ
เอาทำไม
งานก็มีแล้ว
สุกบ่มือแดงสุกพักบ่ปี
ด้านก็กินบ่ได้
ฮะ
สุกพักบ่มือแดง
เออ
เออเอาเอาอีกคันสิสุกนี่ได้ผักกูดอีกมันน่ะ
เอาผักอีหยัง
เออพ่อกูดนี่ได้สุกแซ่
เออ
บ่คันบ่ทุกข์เลยอย่าเอาที่หาที่ไปนั่งทุกข์
ฮะแม่ก็มิตรว่าบ่บ่อยู่เด้อเด้อ
เอาย่อมซื้อไปไม่แต่ถิ่มบ่กินเลยเฮาเฮ็ดจังได
เน่าอันนี้ได้ค่ะกะเนาะบ่ได้แม่นบ่ได้จัวได้แม่น
มักบวบกะโอ้ยซื้อก็หาไปจนเหี่ยวจนเน่า
เรื่องงามเรื่องอ่อนซ้อนอยู่อ่อนซ้อนอยู่
ซื้อเฮาคือกันมิแต่ซื้อเน่า
อืมหมากอันนี้
ซื้อใส่ตู้
มากทั่วผู้มากอันนั้นหัน
เออมา
บักอื้อหน่อยนี่เป็นตามันอันนี้แต่ว่าบักอื้อมีดอะ
มาก
จะยากเลยพักนานเลย
ฝนกระตกบ่หยุดพี่น้อง
ไหนเอาอะไรแน่หัน
นี่เด
นั่นดี้
นี่
พี่
เอาไปยังดอกบัว
เอาขอย
ซื้อของเด้อพี่น้องซื้อผักสามมัดเนาะ มะเขือถุงหนึ่งแล้วก็พริก พริกอ่า ถุงหนึ่งเนาะพี่น้อง ป๊าดพี่น้องอยากให้ เบิ่ง บรรยากาศอยู่บ้านทางหนทางว่าแต่ฝนตกเนาะเละ ตลอดทางก็ดีว่าแต่ฝน ว่าแต่มีฝนทางเละเลยพี่น้อง สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งบ่อนที่ปีใหม่สิ เฮ็ดรั้วเนาะพี่น้องสิปลูกผัก บ่อนที่สิปลูกผักไปเบิ่งพี่น้องว่า เป็นตาปลูกอยู่บ่เนาะ ว่า ผักเป็นตาหม้องนั้นเป็นตาปลูกอยู่บ่ โอเคอยู่บ่เนาะพี่น้อง เอ้าเอื้อยเลาว่า พาผ้าไปเสาหลักรั้วอยู่ไสพี่น้อง เสารั้ว คือบ่เห็น หาผ้าก่อนพี่น้อง นี่ยอดมันมันแก้วนี่พี่น้อง วันนั้นปีใหม่สิดึงไปปลูก ดึงไปปลูกอยู่สวนที่ปีใหม่สิไปเบิ่งนี่เนาะพี่น้องถ้ามันเป็นตาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนปีใหม่ก็สิปลูกเพิ่ม โอ้ยมันลามออกมาเนาะยอดใบมันแก้ว หมู่บ้านก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องยามเช้า หิเลพี่น้อง เป็นตาปลูกอยู่บ่พี่น้อง คันเฮ็ดหัวนี่ปีใหม่สิเฮ็ด อันนี้เป็นท่าสวนเฮาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวปีใหม่สิให้เบิ่ง หม้องนี้เป็นท่าสวนเฮาหั่นแหละพี่น้องท่าสวนเฮา แม่นแม่นแถวนี้นี่แหละท่าสวนเฮาเนาะอุ้ยมื้อนี้บรรยากาศดีดีพี่น้อง ท่าสวนมีแต่คนมาถิ่มขี้เหงื่อพี่น้องสวนของพ่อเฒ่าแม่เฒ่าปีใหม่หั่นแหละของแต่ข้าวตะกี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันรกแฮงเลยพี่น้องมันมีแต่ กกไม้กกอิหยังน้ำสารพัด คันปลูกของนี่บอกได้เลยว่างามงามเพราะว่าบ่เคยปลูกจักเทื่อเนาะมันก็เป็นที่โฮมฝุ่นหั้นนะพี่น้องคันปีใหม่เฮ็ดหัวปีใหม่สิเฮ็ดซื้อนี้ ซื้อหม้องนี้เนาะพี่น้องต่อต่อกกปอบนี่ขึ้นมา เฮ็ดซื้อขึ้นมาทางนั้นสิปะให้คนเที่ยวเนาะพี่น้อง สิปะให้คนเที่ยวหม้องนี้สิเฮ็ด สิเฮ็ดหัวขึ้นมาเลยนี่ ซื้อหัวคันนั้นลงมาหม้องกลางนี่สิปะให้คนเขาเจ้าเที่ยวมาอาบน้ำเนาะเที่ยวมา ลงน้ำเซหั้นแหละพี่น้องมา จูบโปมจูบหยังข้างนั้นก็เป็นสวนนั่นแหละสวนเฒ่าหำน้อยกลายไปหันนิดนึงก็สวนตัวอีแม่เราปลูกหั้นแหละพี่น้อง มันดินงามก็ปีใหม่ว่าอยากปลูก สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง ตอนนี้เฮามาเบิ่งสวนเนาะพี่น้องเฮามาเบิ่งสวน สวนเซเนาะพี่น้องนี่เป็นสวนพ่อเฒ่าของแม่เฒ่าปีใหม่เนาะ ปีนี้เฮาเริ่มต้นว่าสิเฮ็ดพี่น้องตั้งแต่
นั่นน่ะ
หั้นแหละที่ปีใหม่สิมาหั้นแหละพี่น้อง สวนของพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่ข้างเบื้องนี้เนาะ ตามหัวลงมาหั้นแหละพี่น้องว่าสิเฮ็ดหัวลงมา พากย์เสียงเอาพี่น้องเพราะว่าตอนที่ปีใหม่ถ่ายคลิปนี้เนาะเขาเจ้าเปิดเพลงพี่น้อง แล้วมันก็ติดลิขสิทธิ์เนาะพี่น้อง ก็เลยลงบ่ได้เนาะก็เลยมาพากย์เสียงทับเอาพี่น้อง ข้างนั้นก็เป็นสวนเขาเจ้าเนาะพี่น้องข้างเบื้องข้างหน้านู้นฝั่งนั้น ข้างนี้ก็เป็นของเฮาเนาะก็ยังบ่ทันแน่ใจพี่น้องว่าสิปลูกอิหยังเนาะก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง ถ้าว่าเกี่ยวข้าวแล้วพู้นน่ะพี่น้องคันสิเฮ็ดอีหลีก็สิ ถางออกเนาะ ถางหญ้าออก ถางอ่ากกกันทันเนาะ ถางน้ำออกพี่น้องแล้วก็สิ เริ่มเฮ็ดรั้วพู้นแหละบาดหน้าพู้น ตอนนี้พากย์เสียงเอากับน้องอ้นกับน้องนิวก็ เสียงดังพี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้องมันเป็นตาปลูกอยู่บ่ลองคอมเมนต์มาแหน่เด้อพี่น้อง คันเป็นตาปลูกก็สิ สิปลูกหั้นแหละพี่น้องก็คิดอยากปลูกเพราะว่า คันเกี่ยวข้าวแล้วมันบ่มีเวียกหยังเฮ็ดหั้นนะ ก็เลยแบบสวนตัวนั้นอีแม่เลาก็เฮ็ด เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งสวนตัวนั้นเนาะ สวนตัวนั้นให้อีแม่เลาปลูกแต่ละ อีแม่เลาเริ่มปลูกหลายหลายอาทิตย์ได้แล้วพี่น้อง จนมันออกเบิดล่ะ ปกติปีใหม่สิเฮ็ดสวนนั่นแต่ว่า ปะให้อีแม่เฮ็ดซะพี่น้อง ปะให้อีแม่เฮ็ดซะแล้วเราก็สิมา เอาสวนตัวนี้เนาะเอาเบื้องนี้พี่น้อง แต่รู้สึกว่ามันก็บ่ได้กว้างปานใดนะ <laughs> มันก็แคบเติบอยู่พี่น้อง สำหรับการเฮ็ดสวนแต่ว่า จั่งใดก็สร้างพี่น้องเพราะว่าปีใหม่อยากเฮ็ดอยากปลูกเนาะ ก็สิปลูกเลยซะ เดี๋ยวคันถามอีแม่ย้านแต่อีแม่พู้ยเลาบ่ให้ปลูกพี่น้อง แต่ว่าจั่งใดปีใหม่ก็ ยืนยันว่าอยากปลูก <laughs> อยากเฮ็ดพี่น้อง สิถามอีแม่ว่า แต่ว่าทางนี้มันเป็นสวนเขาเจ้านะถามอีแม่ว่าขอเฮ็ดขอเฮ็ดมาเบื้องสวนเขาเจ้าได้บ่แบบว่า ประมาณแบบว่าเช่าเฮ็ดหั้นแหละพี่น้อง แต่ว่าเขาถิ้มไว้เขาเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดอยู่แล้ว แบบว่าขอขอแบบว่า เสิมาจากนั้นนะขอเฮ็ดมาอีกหน่อยหนึ่งเช่าเขาเจ้าแล้วก็เอาของปลูกให้เขาหั้นนะแบ่งของปลูกให้เขา เพราะว่าอยู่แถวบ้านสวนเซนี่พี่น้องคันคันเขาเจ้าบ่เฮ็ดก็เช่าหลายแต่ว่าของปีใหม่มันก็ประมาณส่ำนี้ ซื้อหัวตัวนี้ลงมานี้ ไปหาหม้องหันเนาะพี่น้อง ม่วนของปีใหม่ดอกพี่น้องบ่ผิดของพ่อเฒ่าแม่เฒ่า มันบ่มีไผเฮ็ด คันเฮ็ดก็ต้องถาง ปีใหม่สิถางออกเบิดกกกอันนี้เนาะพี่น้องกกบักกะทันกำลังเป็นหมาก หกอีหลีพี่น้อง ถางถางพุ่มกะทันพุ่มนี้ออกแล้วก็ปลูกเนาะ คือสิงาม เอาง่ากะทันมาเฮ็ดรั้วอูบรั้วเนาะ ทางนี้ค่ะมันเป็นของพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเบิดแล้วพี่น้องแต่ว่ามันมันแม่นมาแต่สวนนั่นหั้นแหละสวนตัวปีใหม่ว่ามาฮอดพี่สวนเสแม่เฒ่าแต่ว่าเฮาก็คันมองนี่ค่ะปีใหม่สิจงทางให้คนลงมานะนี่ก็แม่นเนาะนี่ก็แม่นนี่ก็แม่นแต่ว่าหญ้ามันเกิดเนาะพี่น้องหญ้าหลายหลายบ่ฮู้ว่าปีนี้ถามหน่อยแล้วสิปลูกหรือบ่เห็นมันมีแต่หญ้าปลูกก็จักสิปลูกจั่งใดเนาะพี่น้องหญ้ามันหลายหลายหญ้าอันนี้รากมันเลิกพี่น้องมันขุดออกไปบ่ได้ผู้ความรกของหญ้ามันรกแล้วมันลามปีใหม่ปลูกแต่ละปีปีใหม่ยังแบบว่าขุดเอาว่าซะขุดเอามันก็เกิดขึ้นมาตลอดพี่น้องนี่ก็อีแม่เราก็ขุดทางไหนอีแม่เราปลูกบักกะโพดเด้อพี่น้องเราปลูกบักกะโพดปลูกบักถั่วก็เลยสิยกสวนตัวนี้ให้อีแม่เราปลูกซะพี่น้องแล้วอยากปลูกหยังก็แล้วแต่เราแล้วปีใหม่สิไปเอาตัวนั้นสิสิบ่ไว้บ่ได้เอาเลยดอกพี่น้องเอาแบบปลูกปีนี้ซื่อๆประมาณนี้แหละพี่น้องอีแม่ปลูกกำลังออกพี่น้องเฮ้อเขาว่าสิถามจะอยู่ว่ามันพอปลูกอยู่บ่เขาว่ามันงามไดนี่เด้ว่าสิทางกกกระทันนี่คันเฮาเฮ็ดหัวไอ้ดีเฮาจังทางภูมิใหญ่ค่ะ
มื้อนี้หันบ่พาทางข่อยว่า
หันแหล้วจังวะ
มันเปียกหั้นแหละข่อยว่าสิซื้อผ้ามาเฮ็ดจั่งใดเฒ่าเราเฮ็ดฮอดนี้เนาะเฒ่าเนาะ
เออสบายดี
สบายดีงามได้ปีงามอีหลี
หันแล้ว มันต้องงามแฮงเฮาแต่ว่าเฮาต้องเฮ็ดหัวหั้นแหละ
อืม แม่เฒ่าเราก็เฮ็ดฮอดนี้เราก็ไปเฮ็ดแต่หั้นไปนี่ก็ปะทางลงเขาเด้
เออข้อยสิปะทางลงหักสิสิปะบ่กว้างปานใดเพราะว่าคันเฮาปะทางกว้างมันสิ
นี่แหละซ้ำอันนี้เท่านี้น่ะ
เออ นี่สิเอาซ้ำซ้ำนี้ซ้ำนี้ซ้ำนี้โอเคอยู่บ่
อะ เออโอเคเฒ่าเราก็
เพราะว่าเฮาก็เฮาก็เยื่อนให้เขาเจ้าลงไปเที่ยวทางนั้นมันก็กว้างอยู่เดะนี่
เออ เออนี่แหละ
เฮาก็
เฒ่าเราก็เฮ็ดเราบ่ได้เฮ็ดฮอดพี่นะเฒ่าพุ่นเราสิเฮ็ดฮอดเสาตัวนั้นนี่เฮ็ดนี่แหละคือนี่
บ่เราบ่ได้เฮ็ดฮอดพี่ เราจักสิเฮ็ดจักบ่หญ้ามันหลาย <laughs> หญ้าหลายหลายฝึกมีแต่หญ้าหญ้านี่รากเลิกๆมันมีแต่สิลามไปตลอดลำเลย
ทั่วบ่ นี่เด้เฮาก็ได้แบบ
นี่ทางนี้สิเฮ็ดฮอดฮอดนี่สิให้เขาเจ้าเที่ยวทางนี้เอาซะบ่แม่นนี่ให้เขาเจ้าเยือนมาเที่ยวเบื้องนี้เอามันก็เฮาก็ทางให้เขานำคันว่า <laughs> ย้านเขาเจ้าเว้า <laughs> แต่ว่ามันเป็นดินเฮาเอง
เออ
เฮาก็บ่เป็นหยังหรอกเฮาก็ให้หมู่เที่ยว
เฮาเฮ็ดเองว่าเฮาก็ทางให้เขานำหั้นแหละ
อืม
อะหาเฮ็ดแต่เขาอยากผูกก็ผูกหั้นนะ
เออเบื้องนี้หั้นแหละเบื้องนี้มัน
จะฮอดไสให้หั้น
มันบ่ได้กว้างได
น้อยเดียวนึงเนาะ
เออหน่อยเดียวนึงจังว่า
นี่เด้
จังว่าอยากยับไปทางนั้นได้หลายค่ะ
นี่เด้เฮาก็นี่เด้หัวนี่เด้นี่นี่ได้ปีฮอดนี่สนิได้เฮาค่ะ
แม่นบ่
อะทางนั้นก็ไม่ใช่ปุ่นได้เด้อ
หั้นแหละจะว่าดินเขา มันสิปลูกพวกปลูกหยังก็ได้เป็นข้าวโพดเป็นถั่วดินอิหยังได้เบิด
จ้ะ
หญ้าก็บ่หลายปานใดเนาะ
อือ
สวนเราหั้นมันหญ้าหลาย
นี่นะอันซ้อน
ไปพี่น้องขึ้นละบาดนี้หม้ออันหนึ่งอยู่หน้าเดี๋ยวซะเราบ่ได้เอาเข้ามา
หม้อกระเบื้องขัวหั่นบ่
อืม
ก็พากันเปลี่ยนกันขัวเอาผู้หนึ่งก็ขัว
ว่าสิเฮ็ดข้าวเหมาพี่น้องมื้อนี้
ผู้หนึ่งก็ขัวกระเบื้องหม้อใหญ่ผู้หนึ่งก็หม้อน้อยเอาขยะมาทิ้งเนาะ
อืมพี่มันมันปลูกขึ้นได้ฮอดพี่พี่ได้คันเฮาถางค่ะ
อ่ะมันก็ต้องค้างตามหัวเขาหั่นแหละโอ้ยถือตัว
อุ๊ บักนี้แล่นมาตำผ้าปลูกเนื้อที่ปลูกหลายอยู่ไปพี่น้องคอมเมนต์มาได้เด้อว่าเนื้อที่มันก็เป็นตาปลูกอยู่บ่พี่น้องถ้ามันเป็นตาปลูกก็คิดไว้แหละพี่น้องว่าสิปลูกเอาจักเอาจักกระปุกเกาะน้ำมันหาค่อยลืม
เนาะ
เอาอย่างละกระปุกบ่
อืม
อย่างละกระปุกหัวเสือเนาะไปพี่น้องก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเจอกันใหม่เนาะคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อบ๊ายบาย